สวัสดีครับวันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวทะเล เห็นไหมครับรถทัวร์ จะไปเล่นดนตรีกับ ไปเที่ยวสวนน้ำนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงรอไปดูเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังมาวัดนะครับ สวัสดี สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ยุ่งละยุ่งละ ละไอเหลี่ยมไปเลยปวดวัด ปวดวัด ไอ้เจ๊
นี่นะครับเป็นพระโอเยอะแยะเต็ม อ่าผมลืมบอกไปนะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมมาเที่ยวทะเลนะครับผมเลยจะลงคลิปพิเศษครับ ถึงวันที่หกเลยครับลงรวดไปเลย วันละหนึ่งคลิปนะครับคอยติดตามดูผม ก็จะมา ถ่ายคลิปเกี่ยวกับทะเลนะครับ ครับผมตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วเตรียมติดตามดู คลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรถทัวร์ไปที่ ที่เต็นท์แล้วนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อของเหลือ
สวัสดีครับเรามากันต่อตอนนี้เรามานั่งเรือ
อย่าจับข้างเรือ
อย่าจับ
อย่าจับ
พยายามห้ามจับขอบนะเพราะว่าเดี๋ยวเรือมันเบียดกันมันจะทับนิ้วขาด
มีคนโดนมาแล้วเหรอ เอาผมกลับมาให้
เออไว้ข้างใน
คนแรกอาจจะเป็นนายนะ
นี่ครับวันนี้เราจะสนุกกันเต็มที่เลย
เรือเบียดกันแล้วนิ้วขาดได้
ถ่ายแล้ว
ไอ้นี่เรือรุ่นไหนฮะ
เรือหลงเส้น
เรือน้ำเส้น ฮัลโหลฮัลโหลฝรั่ง ฮัลโหลโกโก้ยา
ฮัลโหล
ฮัลโหลอันนั้นใหญ่ใหญ่
ฮัลโหล
เรือขายกุ้งนี่จริงๆเวลาไม่มี ลอยไปลอยมาเกะกะ
ถึงว่าแม่งทำไมเขาบอกห้ามเกาะคอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวย
ยอดสุดยอด
เอาเอาเลยไหมครับ เราก็จะมาแต่เช้า
โอ้ยมือมือมือ
มามาจากเชียงใหม่ใช่เปล่า
เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับที่ต่อไป นี่ครับผม ไปซื้อมา
ถ่ายมา
เออ
มา
สุดครับตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมกันแล้วดูสระน้ำแล้วก็ทะเลนี่ครับ
โอ้สวยสวยสวย
สุดยอดเดี๋ยวเราจะ
มาเจอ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 มา
ตั้งดนตรี
เดี๋ยว
นี่นะครับ สุดยอดสวยมาก
กูจะไปอยู่ตรงนู้นเลยน่ะยืนตรงนั้นเซ็ตแนวหินหิน
ยืไอ้บอลไปอยู่เลยไอ้บอลโอ้ยสวยชิบหายสัตว์
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นทะเลนะครับ
โอ้
ไปไปกันต่อ
ต่อต่อเลยต่อเลย
สำหรับวันนี้ผมจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้มาใหม่ครับ ตอนพิเศษ ฉลองมาทะเลลงคลิปถึงวันที่หกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ